พี่น้องครับ มื้อคืนนี่ก็กลับมาจาก อำเภอเกษตรสมบูรณ์ มาฮอด บ้านกะเด็กเติบอยู่ ค่อยๆข้านม่านล่ะ เว้าไปแล้วก็เลย รถไม่อยู่ แต่เพิ่นบ่กล้าขับรถเร็วครับสายัณห์ ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าสู่ อ่า จังหวัดอุดรครับจังหวัดอุดร แล้วก็สิต่อไป อำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร กับประมาณจากเจ็ดสิบกิโลนี่น่าจะถึงครับพี่น้องจากจังหวัดอุดรแล้วไปพร้อมครับ ทีมงานคือเก่าทิดยักษ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้ไปเอาทิปได้หลายๆเด้อล่ะเด้อ
ครับ
อืมอาศัยเพิ่นล่ะเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
ครับ พี่น้อง ขอวางพวงมาลัยจักนาทีก่อน อ่ามื้อนี้ สิเว้าเรื่องหยังอีกก็ติ ก็สิหยิบยก ประเด็นเรื่องคอมเมนต์นะครับบางคอมเมนต์ เว้าเรื่อง บางคนน่ะ บ่ได้กับบ่ว่ากันดอกแต่ว่าอยากเว้าให้ฟังเป็นหยังสายัณห์ เรื่องเลิกกันกับเมียต้องมาเว้า เนี่ยจุดเริ่มต้นที่เขาว่ามา เป็นหยังต้องมาเว้าสู่คนฟัง เพราะว่า ผมนี่แฟนคลับ เอฟ ซี อยู่ในช่องนี่สี่แสนกว่าคน หลายคนที่ถามมาว่า น้ำฝนไปใส่ น้ำฝน คือบ่เห็น ย่างไปน้ำตลาดเอ้ามื้อนี้เมียคือบ่เห็น เมียไปใส่มันสิถือถามอยู่จั่งซี้ตลอดครับเพราะว่าผมนี่ไปใส่ไปน้ำกัน อ่าคนที่ว่าว่าอย่า อย่าสำคัญเจ้าของ เรื่องเมียเนี่ยเรื่องครอบครัวมึงน่ะบ่มีไผอยากฮู้นำมึงดอกว่าซั่น กะมึงนั่นล่ะบ่อยากรู้ กูสูนเด้ เรื่องครอบครัว เนี่ยกูก็ เจ็บพอตายแล้ว ถ้าบ่มีส่วนเกี่ยวข้องเจ้าก็อย่าคันเจ้าบ่แม่นแฟนคลับข่อย เจ้าก็อย่า อย่ามาเว้าอย่ามาเบิ่ง ข่อยเว้านี่ เว้าเพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของผมแท้ๆนี่ผู้ฮักผมแท้ๆนี่เพิ่นถาม ถามมาด้วยความเป็นห่วง เออ ว่าอีหยังแน่ก็อาจารย์
เออก็คือว่าถ้าเขา
อ่า
คืนหากันแล้ว เจ้าสิเป็นแมวหัวเนาหมาหัวเนาแต่ว่าอันนี้บ่ได้เครียดเด้คือกำลังอยากอธิบาย
อืม มัน
ให้ให้เข้าใจว่ามันมีหลายอย่างกว่านั้นครับถ้าเกิดว่าผมผมบ่ได้ออกมาโต้แย้ง อ่าบ่ได้ออกมาโต้แย้งหรือว่าจังไดทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าว่าบ่ได้ออกมาออกตัวแทนสายัณห์ว่าง่ายซะอ่าก็ตอบเพิ่นไปแล้วล่ะบ่ได้ออกมาออกตัวแทนสายัณห์คือใจแท้ๆเนี่ยอยากให้เขาเนี่ย บ่อยากให้เขาปากันบ่อยากให้เขาถิ่มกัน อ่าบ่อยากให้เขาปากันบ่อยากให้เขาถิ่มกันถ้าเกิดว่าเขาคืนหากันแล้วเนี่ย ผมกลายเป็นหมาหัวเน่านี่ก็ก็แล้วแต่เขาคือผมบ่เงิดบ่แชร์อยู่แล้วเพราะว่ามันมีความจริงอยู่ แล้วความจริงตัวนี้ก็มันก็ยังเว้าบ่ได้
บาง บางคน ก็บอกว่ามันต้องมีสาเหตุอีหยังลึกไปกว่านั้น มันจึงเลิกจึงลากัน บางคนก็ยังว่าสร้างคอนเทนต์อยู่ อยาก เฮ็ดแต่คอนเทนต์แบบนี้หลายสมน้ำหน้าแน่จังซี่ก็มี
นี่สมนา
เออ
มันเลยเป็นจริง
มันเลยเป็นจริงข้าสั้นนี่ผม เล่นหนังนี่มาจากว่าจักเรื่องแล้ว เออก็บ่ได้เป็น ตัวเด่นตัวดังอีหยังนำเขาหรอกแสดงเป็นคนตายก็แสดงมาแล้ว
ก็คือท่านตาย
ก็บ่ทันตาย มีแต่ซุ้มอื่นน่ะตายก่อน
อืม
ลูกพี่ผมก็ตายแล้วพันนาลิธิไก่ ที่ผมเล่นนะเพิ่นเพิ่นก็แสดง เออ
เพิ่นมาถิ่มกล้วยนี่เนาะ อืม
ตั้งแต่ จ่าพนม บ่ทันดังพุ่นน่ะ ถ่ายหนังนำกัน ก็บ่ทันเห็นเป็นหยัง แต่ว่าผู้เข้าใจผมขอบคุณหลายๆเมื่อคืนนี่ผมก็ได้เว้ากับเขาอยู่ น้ำฝนนี่โทรมา โทรมาคุยกันล่ะเมื่อคืนนี่ แต่ผมถามว่าเจ้าสิมามื้อใดเขาก็ยังบ่ทันตอบ เป็นหยังแฮงไปหลายมื้อผมแฮงห่วง แทนที่ผมสิสูนเด้ ผมสิเครียดให้เขาผมสูนให้เขา มึงออกจากบ้านไปตากูบ่เห็น มึงสิไปเฮ็ดหยังกูก็บ่รู้ คันแม่นจังหนึ่งนี่คันต่างคนต่างสิหาเอานี่ ผมเอามืออื่นก็ได้ เขาเอามืออื่นก็ได้หรือเขาเอาแล้วก็ได้ผมสิเอาแล้วก็ได้ คันบ่แค่กันคันบ่ห่วงกันคันบ่ล้อกันน่ะ เขาขนาดนี้ มันก็หาเอาได้คือเขาครับคันสิเอา เอาเด็กน้อยอีกซ้ำน้อยกว่านี้อีก แต่ว่าบ่เอาแหม ผมยังรอเขาอยู่ยังรอเมียอยู่คนสร้างคนแปลงมานำกัน ที่ว่าอาจารย์คมนี่เป็นหมาหัวเน่านั่น บ่ต้องว่าแมวหัวเน่าก็ได้ หมาหัวเน่านี่มันเป็นไปบ่ได้ อาจารย์คมเคียวคืออาจารย์ผม ดึงผมเข้าสู่วงการ อ่า ผมได้บันทึกเสียง ได้เป็น สายเดียวสายศิลป์นี่ กับย้อนเพิ่น ไม่มีทางเป็นไปได้ผู้อื่นทิมเพิ่นไปก็สร้างแต่ผมนี่บ่เคยทิม มันสิอดบ่ได้
พี่น้องครับก็เสียไว้ซ้ำนี่ล่ะคันเว้าไปแล้วนี่คือ มันมีอีหยังหลายกว่านั้นอยู่ครับหลายกว่านั้นครับแต่ว่าเฮาบ่เว้าบ่เว้าซื่อๆบ่เว้าซื่อแต่ว่าตอนนี้
บ่อยากเว้า
บ่อยากเว้าคืออยากให้
เรื่องที่มันบ่ดีเรื่องชั่วผมก็มี
อ่า
ชั่ว ย้อนเมียสาเหตุ
อืม
เมียเนี่ยเอาเว้าจังหน่อยซะ เป็นหยังคือ เขาคือเขาขอร้องแล้วผมเฮ็ดนำบ่ได้ หนึ่ง เขาอยากไปเที่ยว เขาอยากไปเที่ยว เขาอยากให้ กอดเขาซุมือหอมเขาซุมือ บอกรักเขาซุมือ แต่ผมอยากอายสังขารผมผมว่าหาแต่บอกหรอกผมหักเมียนี่หัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องบอกก็ได้ไม่ต้องแสดงออกหรอก ใจผมนี่ พาไปเที่ยวแน่ผมก็บ่ได้พาไป อยากไปหันไปนี่อยากอันนั้นอันนี้แน่นี่เขาก็บ่ได้ขอมากมายหรอกแต่ว่า ลูกของผมเนี่ย ยังเรียน อยากไป ก็ไปไกลแน่นะ แต่ขอไปสองคน ลูกผมน่ะเสียไว้ใส่นี่มันก็เลยไปนำกันมันไปบ่ได้ ผมบ่ทันเว้าหลายดอกเอาไว้ซ้ำนี่แหละเบื้อง
เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้องอ่า
เออ มันมีหยังหลายๆแนว มีคนยุคนแง่ให้ หนีจากกันก็มีหลายเมียคนก่อนก็คือกัน แม่ของเฮงๆนี่ ไปเอาผัวฝรั่งโลด สิมาอดทุกข์อดยากอยู่นี่เฮ็ดหยัง มึงเป็นคนลาวว่าซั่น มึงอยู่นำเขามึงก็บ่ได้หยังดอก ประเด็นนี้มันก็มีมาหาถึงเมียคนนี้เหมือนกัน
อืม
มึงจะโง่เป็นควายอยู่ตรงนี้เหรอ เนี่ย มันมีอยู่ครับ บ่ต้องเว้าเอาเอาไว้ซ้ำนี่ละ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้าใจผมที่ฮักแพงที่ให้กำลังใจขอบคุณหลายๆครับ